มืดไปหน่อยแต่น่ารักมาก น้องเหมือนก้อนเนื้อเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ยแกลลี่ เดี๋ยวเราไปโตทำไมเจ้าตัวใหญ่เบ้อเลย ฮะ แซงไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว จะโตแซงว่า <laughs> มีอะไรอ่ะ มีจมูกหมูด้วยอ่ะ ตอนท้ายอ่ะ เสียงน้องอ่ะ ตื่นมาที่ชายฝั่ง something อึ๊บ อึ๊บ โอเค ไปโก้เดินต่อน้องลูกชิ้นเอ้ยไม่ใช่ตุ้มมิ่ง ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่นะ มันชันเกินไป กิ่งลงได้แต่ขึ้นเหมือนจะไม่ได้ ได้ปะ คิดว่าไง ผมว่ามันได้ปะ เราเป็นนักไต่เขาตัวแบบตัวฉกาจนะเอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้มัน สูงมากเกินไป ไม่น่าลงมาเลย <laughs> มันสูงมาก นี่ก็เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงที่สุด ถ้าเราจะตาย ก็แบบนี้โอ้ว้าวเคมาจริงอะเค ใจเย็นก่อนครับ เออเขากระเทาะหัวกระเทาะหัวนะตีหัวนะเจ็บนะเจ็บนะเค มึงหยุดเร็วมึงหยุด ไปก่อนละ เควิ่งเร็วชะมัด มาดิ อยู่ในนี้เหรอ ฮะยังไง <laughs> เฮ้ยมึงตีมันไอ้บอท <laughs> บอทเร็วมากอ่ะมันร่วมมือกัน เว้ย โอ้ย ตายกี่โมงครับ โอ้ยแต่ว่าเลือดโอ้ยมันมี ระบบไอ้นี่แล้วอ่ะ บาดแผล ที่ AI ปกติมีปะ อาจจะมีแต่ว่าไม่เคยสังเกตด้วยว่า โอ้ยทำไมเคบอทเหรอคุณ กรี๊ดซะเหมือนเจอเคจริงๆ การที่เรา เดินอ้อมอ่ะ มันก็ทำให้เราเสียเวลาว่าเราต้องอ้อมนู่นลงมานี่แล้วก็ไปเก็บหอยตามขอบขอบแม่น้ำผมว่าเราจ่อมได้อะเนี่ย <gasps> ไปเลย เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่จุ๋ม แต่มาดีๆนะ ไม่ทันก็ฆ่าแหละถ้ามันมานะแต่โอกาสสูงที่มันจะมาจาก ฝั่งนู้นฉันว่า แล้วเราก็ดันเลือกที่ที่มันแบบ <laughs> ที่มันกว้างด้วยอ่ะในการว่ายแคบๆไม่เอา สะบัด ว้า อย่าไปอยู่ใกล้เขาสิท่านเดี๋ยวหันมากัดหรอกไปนี้ <laughs> มาโดนกับวันแล้วพิว โอ้ยมันน่าจะแอบมอง นี่ด่วนเลยตัวมันใหญ่กว่าเราหลายเท่าอ่ะด้วย มันมาแล้วไปวิ่ง <laughs> โอ้ยอาปากมาเลยแต่ไกล ระวังเด้อโอ้ยติดหิน เอาเหรอ โอ้ยมันซัดแล้วมันซัดแล้วท่าน เออ ไอหมอนี่มันกัดเจ็บมากนะระวังด้วย ท่าน เออ ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ขึ้นเราแล้ว ไม่ตายโง่ <laughs> หนีหนีหนี หนีออกจากเขตมันห่วงหน้าเขตมากไอหมอนี่ นี่ขนาดเจอแค่บอทนะเนี่ยด้วย ถือยังไม่ลืมมากเกินไปเฮ้ยไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว นี่ไงเล่า ฉันสู้คนเป็นแล้วนะฉันสู้คนเป็นแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราโดนอีกแล้วนะโอ้ย โดนตัวอะไรหนูยักษ์ ช่วยด้วยมันเอาสองเลยโอ พี่ ไอ้ จะ เจ็บมากช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกันตีหน่อยนี่ บัก ไปแล้วหนึ่งเหลือหนู เขียว หนูเขียว มันใกล้แล้ว ข้ามเขา อันนี้ไปแล้วกันนะ สามารถผมว่าน้อง ก็แค่อยากกิ๊กลงมาเบิดลูกขนุนก็พอ มันมาผิดทางแน่ๆเลย ไม่เอานะไม่กิ้งลงเขา ครับ ไม่ได้แล้วเราต้องลงเราต้องลง <coughs> โอเค save ไม่ได้อะทางนี้มันชันเกินไป <laughs> อันนี้ก็ไม่เหมือนจะไม่ได้ ได้กิ้งแน่โอ้ยเอาอะไรมากิ้งก่อน ฉันนำนี่ลงได้แล้วฉันเป็นนัก ฮ่าจะทำเสียงหมูโชว์ด้วย อ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่เข้าใจเลยแต่ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย มีตัวอะไรวิ่งตึมตึมตึมมาแล้ว แอบไว้ ตัวอะไร เนี่ยมันอยู่ข้างหน้านี้เลย เนียนอยู่ เราจะไม่หนี ถ้าเราหนีมันได้ยินเสียงเท้าเราแน่ แล้วก็ขำแบบนั้น ผมว่ามันคือแรปเตอร์ยักษ์แน่เลยอ่ะ <laughs> เดินไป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  Oh my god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  เนียนโคตรมองไม่เห็นเรา สองตัวครับผมเดินผ่านไป เรา ค่อยๆย่องออกจาก ตรงนี้ กันดีกว่า มันมีนกแล้วก็มีไททันโอ้ไอเสียงขำนะมันคือเสียงนกแน่ๆไปก่อนแล้วเจอกัน เฮ้ย It's my friend bro เมื่อกี้ฉันเห็น อยู่แถวนี้ปะ สามเขานี่ นี่ไง <laughs> มันหนีไปแล้วมันมีตัวอะไรไล่จี้ตูดมันก็ไม่รู้ <laughs> ตัว แกรีวิ่ง เสียงมันดุมๆมาแล้ว เขา safe house จะด่วนเลย มาแล้ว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  มีเสียงตัวอีกแล้วอ่ะ มันอยู่ไหนสักทางหนึ่ง มันอยู่ได้มันอยู่ได้เลย <laughs> เจ้าอย่ามาตัวเดียว เจ้าต้องเดินต่อเกาะกันสิมันมีสองตัว <laughs> ท่านระวัง นั่นสองตัวนั้นมันไปฆ่าตัวอะไรมาด้วยไม่รู้ <laughs> แอบหลังโคตร โอ้ my god แย่ละ <laughs> ผมว่าผิดทางอึ๊บ นั่งเลยนั่งเลยโอ้ ทุกคนวิ่งเร็วเข้า ทีเร็กมันไล่มันแล้วออกัส <laughs> หนี หนีเลยโอ้ตัวมันใหญ่มากมึงอย่าทำว้า มึงหยุดเลย ไม่นะ <laughs> หนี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 ตัวไงตัวมันหายจบไปแล้วหนึ่งตัวมันคือทีเร็กที่หิวโซ ไม่นะลูกฉันจะกำลังจะปกป้องเจ้าฉันทำไปได้อะแล้วก็โตไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือร่างโตเต็มวัย มีตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาจากต่างจากวัยเด็กนิดนึง เอาละปัญหาเลย <coughs> เราจะตกเขาตายไหมตอนเนี้ยปัญหาเลย มันจะมีครั้งที่สองหรอ ไม่หรอกนะ มันน่าจะมีครั้งที่สองแหละผมว่า ไป ได้ไหมไม่ได้แฮะ เฮ้ย เสียงฝีเท้า มันครวบมาแล้ว จากฝั่งนั้นโหซูโคเหรอโอ้ยไม่น่าจะกลัวมาก ให้ตายเถอะ สบายสบาย easy เสียงเจ้าน่ากลัวอย่างเดียวนั่นแหละจะบอกให้ อ๋อ เออโดนหักไหมล่ะโอ้โห อะไรอะ เจ็บหรอ ยังไง คิดจะมาตีคนแล้วก็หนีโอ ไม่โดนแฮะ นี่ไงล่ะสะบัดหางเขาให้ <laughs> เออ เออเป็นไงเล่า โอ้ยโอ้ยไม่โดนแฮะ เออเฮ้ย มีเพื่อนโห <laughs> ชิดแล้วมึงชิดไหมล่ะ ดึกดึกเผาว่านะ สองตัวเริ่มไม่น่าแล้ว สองตัวเริ่มไม่แน่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอางั้นเลยเหรอ เออ เออโอ้โหโดนลุมกินโอ้ช่วยด้วย ขอโทษที่ ซาได้ไหม เออเรือ มีกำลังเสริมมาด้วยแหละ ไม่รอดอ่ะ ไงบ้างทางสะดวกหรือเปล่า คนชอบเดินผ่านกันแถวนี้ โชคดีมากที่เรา <laughs> ขึ้นมาก่อน พบกินเนื้อสองตัวอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะเห็นไหม วิ่งตัดเข้าไปละ ซึ่งก่อนจะตรงไปนู้นเราอ้อมไปทางนู้นแล้วกันนะ ฉันคิดไปเองเหรอมั้ง เหมือนได้ยินเสียงเท้าอยู่บนหัว เอาแล้วเอาแล้วตรงนั้นตะกรวดไล่กัด กันแล้ว นาเกลือมันเดือดจริงๆเลยแฮะใครจะเชิญเขาที่มาไม่รู้แต่ว่าดีก่อนแล้วกันนะ โอ้ย ตะกรวดไล่กัดตะกรวดเหรอ โอ้ยหรือว่าตามพวกมาเนี่ยอย่านะ โอ้โอเคไล่กัดกันเอง ทำไมอ่ะ พื้นที่ซับซ้อนทับซ้อนเหรอ คุยกันดีๆก็ได้หาทางออกไปดีกว่า มันต้องยังไงกด อะไรอ่ะ ใครอ่ะ เสียงอะไร <laughs> กี่ตัวน่ะ มันเห็นไหมเนี่ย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  แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว friendly ได้ไหม ขอโทษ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  มันจะต้องเอาสินนะวันนี้มันเป็นวันอะไรโดนรุม คู่เลยเนี่ยไม่ไหวนะแบบ นี้เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ชิวโอ้ยหมอดูว่าเจ็บกระดูกหักเจ็บกระดูกหักเหรอ เอาบ้าจัง เออ ไอ้ไททันมันเจ็บ มันจะหนีไปไหน เอาไททันก่อนแล้วกันนะ โอ้โหมันวิ่งเร็วมาก โอ้โหโดนเต็มๆเลยโดนเต็มๆเลย ฉันว่ามันมีกำลังเสริมมาแน่ๆเลยอะ ทางใครทางมันไหม ทางใครทางมันไหมจะไม่เอาละ หนีแล้ว โดนหนึ่งปรากหักหัก มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันผัดกันมาไม่หยุดไม่หย่อนจนว่าวันนี้ศึกนี้เราจะยืดเยื้อแน่ๆทางมัน เฮ้ยเรารอด เฮ้ย มันไม่ปล่อยมันไม่ปล่อยไปแต่โดยดี ทางใครทางมันเนาะ บ๊ายบายผมไปก่อนแล้วเจอกันนะ เราสู้กันวันนี้คงไม่มีใครตายหรอก อาฮะ สวัสดีครับคุณทีเร็กซ์ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยวิ่งเร็วๆอย่านะ แล้วนี่ก็เอาตัวที่มันฟอฟัดฟอเวียงลอยสิ ตามมา มันไม่ตามมาแต่เราเจออีกหนึ่งตัวอยู่ข้างหน้าอย่างน้อยก็ตัวเล็กกว่าแล้ววะ เลือกได้ก็ตัวนี้แหละ แต่วันนี้ไม่อยากสู้ใครเลยนะ สรุปแล้วมันมาแล้วเหรอ เต็มเลยอ่ะ เออ ช่วยด้วย เต็มไปหมดเลย คาโน่มึงเจ็บเหรอ เออ ยังไง ขามันหักขามันหัก มันวิ่งไม่ไปมันวิ่งไม่ไปมึงเจอแน่ มันเดินแค่เดินมันยังเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ขามันจะรักษาเสร็จแล้วอ่ะ <laughs> จะมาอยู่อะไรก็ไม่รู้อีกแล้วอ่ะ กลางวงอะไรอีกแล้ว ได้เนื้อแล้วจะก็ไปทางของเจ้าเถอะ เออนั่นไป <laughs> ไปกินคาโน่เหอะ ดอนทาชมี <laughs> ยอดสวยนี่ ฉันไม่ไว้ใจหรอกนะฉันจะเขย่งไปแบบนี้แหละเรื่อยๆ อย่าทัชมี โดนลุมแบบนี้ไม่ไหวนะไปแล้วเจอกันด้วย บุฟเฟ่เลยบุฟเฟ่ดีๆไหวหรือวะ <laughs> เข้าไม่ได้ จับในนั้นสักหน่อย อย่าอ๋อ <sighs> เดินมาตั้งนานเจอกินพืชแล้ว ร่วมทางด้วยกันหรือเปล่าครับคุณ โอ้ยน่าจะตกใจหวาดกลัวสิ่งที่เจ้าเจอมาเมื่อกี้ข้าก็เจอมาเหมือนกัน วิ่งไม่รู้ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ โอ้ยอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้มันคือคาโน่ ประกาศอาณาเขตเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวก็จะสู้ คิดว่าข้าไม่เห็นเจ้าหรอ Want with me หนีไปซะถ้ายังไม่อยากจะขิดเดี๋ยวนะ เจ้าก็เกรงกลัวใช่ไหมล่ะโอ้โหนี่หนึ่งผลงาน ของมันแน่ๆอะไรอะซูโคไอหมอนี่ปะเนี่ยที่มันกินชั้นน่ะ ตายไปแล้วสมน้ำหน้า แหล่งน้ำนี้ฉันคลอง อาโคอะตรงนั้น ไอ้ไม่ใช่อาโคดิไทราโรไททัน เออ เป็นไงล่ะ เออไม่โดนนะมึงไม่โดนนะ เมื่อกี้มันขามันหักเมื่อกี้ขามันหัก มันจะกรุ๊ปฉันไม่เข้าเลยด้วยซ้ำอ่ะ เอาล่ะ ศึกใหญ่ แบะ ทุบเขาให้เจ็บไหมน้อง เมื่อกี้ มันคาบเนื้อเราไปเหรอ เลือดไหลจอกจอกจอกเลยอ่ะ โอ้ยพลาคีโดน เออ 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 เฮ้ยโดน โอ้ยสเตโกโทษที เอามัน เฮ้ยมันเอาฉันนี่วะ แย่แล้ว มันตีใครกันแน่เจ้ากินพืชเหมือนฉันตีฉันทำไม เจ็บมาก ไม่ได้ไม่ได้เดินไม่ได้ ต้องตั้งป้อม โอ้โห เลือด เออ โอ้โหโดนไหมโดนนะโดนนะนี้ มานะอัก สวนนะหน้าหักนะหน้างอด้วย มันนัวไปหมดแล้วตรงนี้ <laughs> ได้ตามคำขอเลยวะล่ะ ศูนย์โอเคบีดหายแล้ว โอ้ย <laughs> โดนเพื่อนเดียวกันนี่แหละ เออสเตโกมันเอาสเตโกมันเอาฉันจะคิดแล้วอ่ะ เจ็บมากมันเจ็บ <laughs> ไงพี่โก หมอนี่มันทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเองอ่ะ <laughs> คุณอย่านั่ง มันสวมนะ ยังไง เออ จะไปก่อนแล้วสเตโก เร็วทำอย่างนี้ได้ไง <laughs>